แขกพิเศษนะครับ ในวันนี้นะบอกเลยว่าเขาเนี่ย specialist ด้าน Rx-7 เลยนะครับ พี่นิกสวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีใช่เขาบอกว่า 700 ม้าแล้วถามพี่ขับบ่อยขับทุกวัน ผมเป็นคนงงเลยฮะ
ขับบ่อยมากดู
พี่
story ที่
700 ม้าพี่ขับทุกวันได้ไงวะ
น้องเขาที่ขับโอ้ขับทุกวันขับกินกาแฟขับกินข้าวอะไร
ตรงนี้ประมาณกี่แรงม้าครับพี่
คันนี้ประมาณ 400 กว่าครับ
400 กว่าโอ้โหกำลังสนุกแล้วนะ
เท่าที่ตอนนั้นจำได้ dyno 430 ประมาณ 40,000 นะยกเลย
40,000 40,000ยกเลย ก็โอเคเนียน โอเค
อะไรอะไรพวกนี้ก็จะ ไม่ถูกฮะเพราะว่าผ่านการไดเอทมา บางอย่างนี่อย่างกันชนนะนี่เก็บมานี่ไดเอทมานี่นุ่มเลย
อ่ะ นุ่มเลยนะจากเมื่อกี้3คันแล้วใช่ป่ะมีทีเด็ด1คันจอดอยู่นี้พี่นิกคิดเหมือนกันไหมพี่อย่างเซเว่นมันรถที่แบบเซ็กซี่นะอมตะ
เซ็กซี่เซ็กซี่ผมอะ
อืม
ตั้งแต่แรกสุดเลยอะผมชอบแบบทรงมันมากเลย
อืม อืม
เหมือนผู้หญิงสวย
Okay, let's go.
โอ้โห เป็นไงล่ะ แวววับไหม ไง เฮ้ยเบิ้ลได้เต็มที่